ว่ามันสิไปเอายานำร้านขายยาได้
สวัสดีจ้าแล้วบ่
สวัสดีจ้าคุณตา
จ้า
แต่ว่าถ้าไปลงหนองใหญ่ก็ได้
ยังยิ้มหยัง
คุณตา
ครับผม
แทนแทน
โอ้ไม่เอาแบบ
ก๋วยเตี๋ยวแห้งต้มยำ
โทษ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 กินก๋วยเตี๋ยวที่มื้อนี่
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
โอ
ต้ม้ยำพร้อมคุณตาบ่แห้งธรรมดาแห้งต้มยำพร้อม
คุณแม่ซื้อไม่สุขสันต์วันเกิดบ่
<laughs>
มีได้สุขสันต์วันเกิด
แม่ ฮะแม่กันล่ะ
แมงอิหยังบอกคุณตาแมงอิหยังหั้น
โอ้โทษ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 ไม่คุณตาเป็นแต่อยากได้เนี่ย
ตกใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวแล้วแล้วเดะหั้นที่บอก
เอ้าคุณคือเขาเลย
สีขาวความ
ให้
เต้มันเป็นมาแก๊งละพับเข้าไปแล้ว
หมักแครอทคุณตา
<laughs> มักแครอท
โอ้
นี่เด้
เทพนั่นนั่นแต่ละเทพสลาดดีแต่ละผู้ใดเฮ็ดน่ะซื้อเท่าไหร่ล่ะ
ไปเล่นเกมอยู่งานทุ่งคุณตา
งานทุ่งอยู่ไสลูก
งานทุ่งเยอรมัน
<laughs> งานทุ่งเยอรมัน
มันเป็นจังไหนงานทุ่งเยอรมัน
ก็คือกันบ่คืออยู่ไทยบ่
คืองานทุ่งบ้านเรานั่นล่ะ
มีสิ่งสาสวรรค์ด้วยติ
มีคุณตามี
อันใหญ่กว่าบ้านเราอีก
อันใหญ่คุณแม่ว่าอันใหญ่กว่าอยู่ไทย
โอ้หนูขึ้นร่องขึ้นเบิ่งไปล่ะ
บ่ขึ้นคุณตามันแพง
บ่ ห่วย มันสิว่าแพงหลายก็กันจะบ่
แพงแล้วคุณตาผู้ใหญ่หกยูโรเด็กน้อยสี่ยูโร
โอ้ ตายตายแพงคักบ่ต้นกันนะวันก็ขึ้นมาและจะเบิ่งเอา
โอ๊ยเฮ็ดดีดีแหน่
แซ่บ
อืม
แซ่บบ่เขาอันก๋วยเตี๋ยวอันนั้น วันเกิดอ่ะ
แซ่บคุณตา
อ่า
บ่เห็นหน้าหนู
แตนแตนแตน
บ่ ถอยไปอีกตั่วลูก
เบิ่งเบิ่ง แตนแตนแตน
อิหยังแตนแตนน้อบาดนี้
ยำหนอดพร้าวบ่
เออ
โอ้ยำยอดพร้าว
คือหูจักว่า
นั่น
อืมใหญ่โพด
อีหล่าตั้งขึ้นเอาตั่วลูก ตั้งอีกทางหนึ่งเออจั่งซั้นล่ะ นั่นล่ะ เฮ็ดหยังคุณยายถาม
กินข้าวอยู่
อยู่ไสข้าว ขี้ตั๋วคุณยายล่ะ บอกคุณตาว่ากินอันหนึ่งบอกคุณยายว่ากินอันหนึ่ง
ลืมบ่
ย่านได้กินน้ำเด้เนาะ
<laughs>
มาเสียงท้องแม่
อืม หิวข้าว อืม บ่เว้าสู่สู่สู่คุณตาฟังย่ามาหามื้อวาน
โอ้
ฮะ
ย่ามาหามื้อวาน
ผู้ใดมาหา เด้อ
มา
โอ้ยย่าเพิ่นเอาอันอันของขวัญวันเกิดมาให้ติได้จักยูโร
ร้อยหนึ่ง
โอ้มาแบ่งคุณตานำเด้อ
เลาย้านบ่รู้เดะเลาเลาเดเงินให้หลานเลาว่าร้อยหนึ่งเดะหั้นว่าซั้นว่า
โตโตโต
<laughs>
อ่าปาดโทปาดโทก็ได้หลายเดี๋ยวว่า
นางอันนี้พอแต่เพิ่นเดเงินให้ได้เงินปุ๊บย่างหนีเอาไปใส่กระเป๋าเงินปั๊บจนแม่ได้ท้วงอั่นมาหอมขอบคุณย่านำแหน่เพิ่น
อ่า
หนูก็ว่าสิหอมอยู่แล้ว
ให้เงิน ก็รู้อยู่เลาเหลียวนำเนาะเลาเลาก็สิว่าให้เงินได้เงินแล้วย่างหนีกูเนาะเลาก็สิว่านั่นล่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณเพิ่นบ่ล่ะ
อ้าว ขอบคุณเธอแล้ว
ขอบคุณไปหอมเพิ่นเพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
อืม
เอ้อเลาว่าเลาอิหยังเกาะ
เพิ่นมาอีกจักเพิ่นมาอีกจักห้าสิบยูโรติ
ฮะ
ไปหอมเพิ่น
ตอนบอกไปหอมเลาย้านหนูเหม็นเลาว่าจั่งใด
อาบน้ำอยู่เด้อ
เออ <laughs> เออแล้วออกตัวดีเร็วเนาะ
เอ้าซุเทื่ออาบบ่น้ำหนู
บ่
เอา
หนูอยู่นั่นเป็นเดือน อาบน้ำแต่สิออกไปข้างนอกกับหนู
เออ
อยู่เดือนหนึ่งเห็นอาบน้ำจักเทื่อ
เทื่อหนึ่ง
โอ้ แต่ตัวมันค่อยบ่เปียกน้ำ
ดีบ่ประหยัดน้ำดีบ่คุณตาว่า
ประหยัดน้ำดีแล้ว
บ่ได้ประหยัดดอก
นับแต่
หมดมื้อซนซานอยู่ในครัว
นับแต่เสียอยู่ได้บ่ล่ะ บ่ได้อาบน้ำ
บ่ คุณตาอาบน้ำซุมื้อ
อ่า
บ่ได้ บ่ได้
พ่อพ่อซื้อแปรงสีฟันให้ <laughs> พ่อท้วงว่าหยังเกาะ
นับแต่เสีย
จ้า
คุณคุณพ่อให้หลายปานใด
คุณพ่อบ่ให้
คุณว่าบ่ให้เด้โอ้ยคุณคุณย่าให้แล้วก็แล้วล่ะครับ คุณย่ากับคุณพ่อคนผู้เดียวกันล่ะ
อ้าวมาเฮ็ดจั่งซั้นเนาะลูกเอ้ยคีบขึ้นกินดีดีตั่วเนาะ จนหัวจุถ้วยคุณตาเห็นบ่หั้น
มันคือสิแซ่บคักครับ มันเป็นแต่แซ่บคักเลยเนาะ กุ้มสดคักๆเอาเลย
แซ่บ แซ่บบ่บอกคุณตา
แซ่บจ้าคุณตา
อ่าเอาเอาเอากิน
เบิ่งคำดูคุณตาเบิ่งคำดู
อย่ากินละ ป้าเด้ออย่าอย่ากินหลายเลยเด้อ
<laughs> หยุดจึกบัดนึง
เมื่อมื้อเช้าเนี่ย มันมีคนที่สวยๆที่มาวัดน่ะลูกเห็นบ่ผู้หญิงที่สวยๆน่ะ
ผู้ใด
เอ้าใครสิได้บุเพิ่นถามหาอีหลาแหม
อืมผู้ใดน้อจักเด้อคุณยาย
สูงคนสูงสูงผู้งามๆ
ไปวัดอยู่ไสวัดบ้านเราบ่
เอออยู่วัดบ้านเฮาน่ะ บ่แม่นไทบ้านเฮาดอกแต่ว่าเพิ่นก็ทักทายกับแม่ดีอยู่
เพิ่นคือถามหาอีหล่า
อืม
คนสวยเด้ คนสวยถามมาคนสวยก็
เพิ่นมาวัดเพิ่นได้เว้ากับอีหลาอยู่ได้คุยกับอีหลาอยู่
อีหล่าผู้ใดจักแหล้วแม่ก็จำบ่ได้ผู้ใด เพราะว่าอีหล่าไปคุณยายก็พาไปไหว้ทุกคน
อีหลา
แม่น
ไหว้หลายคนหลายแม่ก็จำบ่ได้คือกันเดะ
บ่หนูก็จำบ่ได้คือกัน
แล้วบะเดี๋ยวนี้บ้านเราก็มีจักไทบ้านเรามีแต่หน้าแปลกแปลกมาแปลกหน้ามา จำไม่ได้ เพิ่นว่าจั่งใดล่ะคุณยาย
หลานสาวบ่มาบ่สงกรานต์ว่าซั่นว่า แม่ก็ว่าโอ้เพิ่นสิมาเดือน กรกฎาก็ได้ว่า
อยากไปบ่สงกรานต์ อืมกินเอากินเอาจักหน่อยขี้สิแค้นเดะบาดนี้ <laughs> คือบ่ซดน้ำแหน่ลูก ซดแกงแหน่ลูก
เพิ่นเลยว่า วันที่สิบสี่สิมาเฮ็ดโรงทานว่าซั่น
วันอิหยังวันที่สิบสี่
เอาบุญร่วมญาติเด้ลูก
อะ
เฮ็ดให้กับผู้ล่วงลับนั่นเด้
สู
สิบสี่เมษายนน่ะ
โอ้บุญบ้านน่ะบ่
บ่เฮ็ดอยู่วัดลูก บุญร่วมญาติเด้